ฮัลโหลอยู่ไหนอะผมเป็นผู้หญิงคนนั้นจะบอกว่าอยู่ที่เก่านี่ไอ้เหี้ย ก็มึงเพิ่งวางสายเมื่อกี้ วางแมบแมบเนี่ย เออดูเด็ดตั้งไว้สิบวิยังไม่ดับแม่งโทรอีกอะ และถามว่าอยู่ไหนแล้วโทรบ่อยมากโทรจนผู้หญิงคนนั้นให้ความสำคัญโอ้โหให้ความสำคัญกับเรามากตกลงปรงใจเป็นของนายคนนั้นซะเรียบร้อย พอหลังจากมีอะไรกันแล้วคงนึกออกนะฮะ เคยโทรวันหนึ่งยี่สิบกว่าหน ตอนนี้มันไม่โทรแล้ว ถ้าจำเป็นต้องโทรมันก็ใช้ยิงมา ใช่ป่ะไม่แคร์นี่ได้แล้วไม่โทรกลับไปเรื่องมึงเด้ ผู้หญิงอะเสียเปรียบมารักเขาแล้วก็ต้องโทรเด้เติมเงินอีกให้เพื่อนออนไลน์ให้ โทรไปพอโทรไปผู้ชายรับสายก็แกล้งพูดติดติดขัดขัดว่าไงนะอะไรเอาสัญญาณไม่ดีอะไรตัวเองว่าแม่งกดทิ้งเลย บอกกับแฟนว่าสัญญาณไม่ดี ผู้หญิงก็เนาะโทรใหม่พอโทรบ่อยๆเขาไอ้นั่นปิดเครื่อง ความมานะสูงมากเลยผู้หญิงอะเห็นเขาปิดเครื่องก็ message หา ให้นั่นเปิดเครื่องมาเจอ message แม่งเปลี่ยนซิมเลยทีนี้ ไม่เหมือนกันเนาะรักกันใหม่ๆใช่ป่ะรักใหม่ๆนี่นั่งใกล้หายใจรดต้นคอกันเลยใช่ป่ะ เหมือนน้องโตโน่ลักษณะสามปีคงมีอะไรกันแล้วนะ จีบกันใหม่ๆต้องนั่งใกล้หายใจรดต้นคอ ใช่ป่ะ นั่งคนละฝั่งอย่างนี้ลักษณะมีอะไรกันแล้ว ถ้าลองมีอะไรกันแล้วนั่งคนละฝั่งต่อไปถ้ามีลูกก็คงจะนั่งคนละโต๊ะ ถ้าลูกสองคนก็คงจะเที่ยวคนละร้านนะฮะ ถ้าลูกสามคนนี้อยู่คนละประเทศไหมครับ เอาเขาบอกว่าอยากเห็นคนรักกันเนาะ คิดถึงวันที่รักกันใหม่ๆแล้วมัน ใครบอกผมเหมือนลิงอะ เอาออกก็ได้ <laughs> จะบอกว่าคิดถึงตอนรักกันใหม่ๆสดชื่นนะ ยิ่งนัดกับผู้หญิงพาไปกินข้าวนะเลือกร้านไกลๆจะได้ขับรถอยู่ด้วยกันนานๆย่าผู้ชายขับรถไปรับผู้หญิงผู้หญิงนั่งหน้าใช่เปิดแอร์เย็นฉ่ำขับรถขับช้าๆชวนผู้หญิงคุยแต่เรื่องซึ้งๆใช่ป่ะอ่ะแป๊บเดียวเกียร์ออโต้นี่จับพวงมาลัยมืออีกมือก็บี้มือผู้หญิง ขับอ้อมอยู่งั้นบี้ไปบี้มาบางทีถึงร้านอาหารมือผู้หญิงอีกอย่างเงี้ย นี่คือรักกันใหม่ๆไง พออยู่กันไปก็ได้กันยิ่งมีลูกกันแล้วนะ ขับรถเคยนั่งใกล้ พออยู่ไปผู้ชายขับรถแม่งนั่งท่านี้ ดึงไกลไว้ก่อนนั่งแบบพวกขับสิบล้อ ผู้หญิงเคยนึกได้นี่เออตอนจีบแล้วใหม่ๆขับรถแฟนชอบจับมือ นี่มีลูกด้วยกันแล้วไม่รู้เห็นแฟนไม่จับ เมียก็เอื้อมมือไปจับมือนะเออผู้ชายเคยจับเราก่อนขับขับรถอยู่เมียเอื้อมมาจับปั๊บผัวหันไปดูนี่อีเหี้ยเดี๋ยวก็ตายทั้งคันหรอก ผู้หญิงงงไงไม่เห็นจับกันเหมือนก่อนไง ใช่ป่ะล่ะคนเราเวลาจะทะเลาะกันให้คิดถึงตอนรักกันไว้มากๆผมก็รักนะรักเมียผมเคยรักไงก็รักอย่างนั้น เพราะแฟนเป็นคนหาเงินเก่ง ซ่อนตรงไหนอีเหี้ยนี่หาเจอหมด ใต้ทีวีมันยังงัดขึ้นมาเลยพี่ ตาพี่มีแค่นี้มองเห็นทั้งตัวไหมเนี่ย ฮะ ทั้งตัวไหมครับ ทั้งตัวนะ เชิญพี่คนนู้นมานั่งด้วยจะได้เหมือนฮกลกซิ่วเอาไหมฮะ เป็นเรื่องราวของความรักเนาะ ของคนรุ่นใหม่ๆรุ่นเก่าๆก็ไม่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้จะทันสมัยเพราะมีโทรศัพท์โทรคุยกันได้ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักผมเชิญผู้อย่างรู้นะเกี่ยวกับเรื่องความรัก เรื่องราวของความรักในคนนี้รู้จริงรู้ลึก รู้ด้วยว่าคนกลางคืนรักกันแบบไหนเจอกันที่ไหนแล้วไปต่อกันยังไงแล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตเชิญพบกับกูรูครับผู้อย่างรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักคุณแอนนาชวนชื่นครับ แต่งตัวตั้งแต่หกโมงเย็นหมวกเหี่ยวไปหน่อยขออภัย
สวัสดีมากครับ
สวัสดีครับก็พอ
วันนี้รู้สึกดีใจเยอะๆ
ดีใจพอสมควรนะพี่รู้สึกดีใจ
ท่านมาที่นี่คิดถูกแล้วครับ
ใช่
เขาว่าอาหารดีมีคุณค่ายิ่งกว่ายาบำรุง
นี่
อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่าง
จริงป่ะ
อ้าวจริงไม่จริงไปถามกุ๊กดู
แล้ว
กุ๊กออกไปกินข้าวนอกบ้านทุกคนนะ
เนี่ย <laughs> ทำไมไม่กินที่นี่อร่อยอ่ะ
อ้าวของกินของอร่อยแล้วแขกจะกินอะไรเออก็เอาของดีๆไว้ให้แขกกิน
อ๋อเหรอ
เออ
พี่นี่แต่งตัวไม่ดูอายุเหมือนกันเนาะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ปีนี้พี่เบญจเพส
อะไรนะ
ปีนี้พี่เบญจเพส
สาบานให้พ่อมึงตายด้วยความเร็วสูงเอาไหม
เฮียตลกเขาไม่เอาก็ถึงตายแล้ว
เดี๋ยวเป็นเจเพศเท่าไหร่อะพี่
เบญจเพสส่วนใหญ่ก็เท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบห้า
ห้าห้า
พี่เป็นเจเพศรอบไหนอะ
ไม่รู้มันก็นับเอาเองอะ
ถ้าพี่ ถ่ายรูปสนิทพี่แอนนา ดังใหญ่แล้วนะสุดเคสอะไรนะสุดเคสเลดเป็ด
สุดเขตเสล็ดเป็ดร้อยยี่สิบกว่าล้านแล้ว
อ่ะ ถ่ายเดียวเลยพี่
เออเออเออนั่นนั่น
ต่ำๆนิดนึง
เออ ไหนละกล้อง
ไม่ใช่กล้องนะพี่
อะไรอะ
เจ๊เขายกตีน
ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรให้กูเล่นให้มองตีนเล่นทั้งนั้น
ผมเพิ่งตื่นนี่ตาไม่ค่อยดีจริงๆเลยพี่แอน โทษด้วยเอานั่นกล้องไปถ่ายตีนก็ทำไมไม่ถ่ายหน้าพี่แอน
เออหน้ากูจะคล้ายตีนเขาไหม
<laughs>
ประหลาดคน
ใช่ไหมล่ะ
ร้านนี้ผมไม่เคยมา
ฮะ
มองข้างนอก แบบข้างนอกมันแคบเหมือนไม่มีอะไร
ก็ใช่
พอเข้ามาข้างในก็ไม่มีอะไร
ก็ <laughs> ข้างในอลังการโอโถง
ไม่มีอะไรนอกจากความอร่อยกับความบันเทิง
อ่ะใช่ ถูกต้องถูกต้อง
และ เด็กเสิร์ฟที่หน้าที่นี่น่าสงสารมาก
เด็กเสิร์ฟ
ฮะ ผม
น่าสงสารยังไงพี่
ผมเคยไปคุยกับเด็กเสิร์ฟบอกน้องเงินเดือนเท่าไหร่บอกไม่ถึงพันหรอกพี่
เหรอ
แก้วแตกแขกหนีคุณหนูก็ต้องรับผิดชอบ
อะไรนี่พี่พูดเองหรือว่าเด็กพูดมาเนี่ย
เด็กเล่าให้ฟัง
จริงไหมเนี่ย
เขาบอกเดือนไม่ถึงพันแล้วมึงได้ทิปเท่าไหร่
เออ
คืนละเท่าไหร่บอกเจ็ดแปดพันนะพี่ กูบอกมึงมึงพอจะมีชุดให้กูใส่สักชุดไหม
แล้ว เนี่ย อ่ะแล้วพี่ไม่เล่นตลกต่อไปอ่ะ
ไอ้เฮียมาเสิร์ฟดีกว่าคืนหกเจ็ดพัน ได้แน่แน่
เอาพี่ เอาวะวันวาเลนไทน์ในยุคนี้กับยุคพี่นี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวจะเล่าขั้นตอน
เป็นขั้นตอนเลย
ที่นี่เขาเน้นของสดสด
อ๋อเรื่องอาหารการกินเนี่ย
เออแล้วโดยเฉพาะพวกไก่ย่างพวกปลาช่อนแปะซะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปลาพรหมจรรย์
ปลาพรหมจรรย์
ใช่
พี่รู้ได้ไงปลาเป็นปลาพรหมจรรย์
พี่ต้อมเนี่ยเขาจะเป็นคนพิสูจน์เองตัวไหนที่จะมาทำแปะซะเนี่ยเขาจะแหกตูดดูทุกตัว ถ้าตัวไหนโดนตัวผู้ปี้แล้วเขาจะไม่เอามาทำ
อ๋อเหรอ
นี่เรื่องจริง
ก่อนจะมาทำแป๊ะซะนี่ต้อง
แหกตูดดูก่อน
เจ้าของร้านนะนะ
พี่ต้อม
อ๋อถึงได้รู้ว่าปลานี่เป็นปลาพรหมจรรย์
ไก่ย่างไก่ทอดเกลือ
เป็นไง
ไก่พรหมจรรย์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อายุสิบสี่สิบห้าอ้ออ
รู้ได้ เหรอ
ถ้าผ่านตัวผู้แล้วไม่เอามาทำให้ท่านทาน
รู้ได้ไงว่าเป็นไก่พรหมจรรย์
ก่อนจะมาทำให้ท่านทานนี่พี่ต้อมเขาแหกตูดดูทุกตัว นี่เรื่องจริง
แหกตูดไก่อะ
อ่า
เหรอ
แล้วเด็กเสิร์ฟที่นี่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟพรหมจรรย์
รู้ได้ไงเป็นเด็กเสิร์ฟพรหมจรรย์
ก่อนจะมาเสิร์ฟนี่พี่ต้อมแหกตูดดูทุกตัว
เด็กเด็กทำไมต้องไปดูของเขาขนาดนั้นนะพี่
มีมีเด็กเสิร์ฟกระเทยคนชื่ออะไรอีเล็ก
น้องเล็กน้องเล็ก
เออ อีนี่เป็นโรคจิต เวลาเวลาเมาแล้วชอบไปคุยเมากับแขกในห้องน้ำพี่เชื่อไหม
น้องเล็ก เหรอ
ระหว่างพี่กับหนูเอาไข่นับรวมกันมีห้าใบ
เฮ้ย ไปหลอกแขกนะ
แขกก็บอก เฮ้ยมึงบ้าเปล่า
เออ
พี่มีสองหนูมีสองก็ต้องเป็นสี่
อ่ะ
อ่ะไม่เชื่อพี่จับของหนูดู
เออ
อีเล็กมีไข่สามใบ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงพี่
เขามีความสุขต่อการอวดแขกมากว่าเขามีไข่สามใบ
เหรอ
แล้วเขาไม่ไปไหนนะเขาอยู่ตรงนั้นนะ
นั่น
แขกคนใหม่เข้ามาเขาว่าอุ้ยคุยพี่ พี่เชื่อไหมพี่กับหนูเอาไข่รวมกันมีห้าใบ
หูน่า แขก
บอกเฮ้ยแขกบอกมันจริงเหรอ ไม่จริงอะพี่มีสองใบของหนูอะคำดู
ลองไหม
อีเล็กมีสามใบ
โอ้
เออสร้างความประหลาดเออไปไปไหนก็มีความสุขต่อการอวดแขกสักพักมีแขกผอมๆเข้าไปเลย
ชอบเหรอ นั่น
เมากลัดเลย
เมาด้วย
เข้าไปอีเล็กเข้าไปถามพี่เชื่อไหมกับหนูอะเอาไข่มารวมกันแหละ มีห้าใบ
แล้วแขกว่าไง
แขกหันมาเอ้างั้นมึงก็มีใบเดียวอะสิ
โอ้โห
แขกคนนั้นมีสี่ใบเรียงกันตับ ตั้งแต่วันนั้นอีเล็กไม่เคยไปอวดแขก
เหรอ ไม่เคยอวดแขกเลย
เออ
บายพูดถึงเรื่องราวแห่งความรักไม่ได้เกี่ยวกับใคร เออ
อันนี้ก็